สบายดีเพื่อนๆ แฟนๆ ชาวเฟซบุ๊ก มื้อนี้เฮามาเลาะสวน ไปเลาะ เฮาสิไปเก็บหมากม่วง เดี๋ยวเฮาไปย่างไปเบิ่งหมากม่วงเนาะ มาสวนลุงเนาะ ก็เลยพากันมาเลาะสวน อันนี้ก็ต้นหมากมี่ งามๆ เฮือนเพิ่นหากำลังเฮ็ด
โอ้ มันเริ่มเป็นพรีเซนเตอร์ทวิตเลย
นี่ ป้า จะมาเบิ่งหมากมี่นี่ นี่ ต่ำๆ หนึ่งแต่ว่าหมากใหญ่ๆ นี่เด้นี่ ป้า บ่สะออนบ่มาทุกคน นี่เด้นี่ มาฮอดกกหมากม่วงแล้วบัดนี้กะ หมากม่วง เขาเอิ้นหมากม่วงหยังเฮ้ย เฮ้ย
อาทูเจ้าของเนี่ยนะ
หมากม่วงแอปเปิ้ล เอามาโชว์ดู ป้า หน่วยบักใหญ่
เนี่ย นั่นน่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ต้นมะม่วงไข่
ในท้ายแล้วมีต้นเตี้ยนะ
นี่พากันเก็บนำกันหลายคน แล้วเฮาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่เด้อ นี่มะม่วง มะม่วงแอปเปิ้ล นี่
ถือว่าเป็นแบบนี้ ถือว่าแก่บ่เป็น หรือว่ายังแบบ
อ๋อ หน่วยบักใหญ่ เบิ่ง ส่ำ
มันแก้มแดง มันก็แก่เลยนี่
มาเบิ่งนี่ นี่ ดกขนาดเลย
แก้มแดงนี่ก็ได้แล้วนี่
เอ้า
แต่ว่าสะออนหมากมี่เมื่อกี้นี่เนาะ นี่ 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 นี่
เออ พอดีเลยค่ะ ต้นน่ะบ่
เนี่ย อันนี้กับหมากมี่ เอาโชว์ โชว์ โชว์ โชว์หมากมี่กับหมากม่วง
เห็นบ่เขียว
นี่เนาะ
เลือกเอาอีกแม่ม่วงค่ะทางเทิงนะ
ดกขนาด
ก็ชอบได้ไหม
เหมือนกับข้าวบ่
อ้ายละว่าบางนี่
มาอีก ตัวนี้สิมาอยู่เนาะ
ก็มันบ่สุกบ่มะ
อันนี้ อันมาฮอดต้นนี่กะมะม่วงเขียวเสวย นี่ ต้นต่ำๆ ลูกดกๆ นี่ อันนี้ก็มีไก่งวงนำ โอ้โห คักอะเลยนี่
เอามันแก่ โอ้ย ตรงงานเลยกลมฮะ
นี่ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่
โอ้ จะแล้วตอนนี้จะไปเบิ่งตอนนั้นเด้อค่ะผม
นี่อ่ะ เออ
ได้
มะม่วงเขียวเสวยเงี้ย คือว่าหน่วยใหญ่ดีเนาะ นี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ อ๋อ ส่ำกว่าฝ่ามืออีก ความใหญ่ของมัน มาเลาะสวน คลิปสั้นๆ
ไก่เจ้าเด้อครับ
อันนั้นก็ต้นหมากมี่
เอาตัวน้อยนะ
ผู้บ่าวน้อย นี่ผู้บ่าวน้อยไล่ไก่นี่ เออ
ตั้งไฟให้มันได้กลางคืน กับตัวน้อยอะ ตัวใหญ่ยังว่าปลาได้เลย
ตัวใดมันซ่อนเนี่ย
ฮะ หัวเหลืองๆ นี่ เออ
อ้าว ปิดแล้วบ่ฮะ บ่ให้ถ่ายตอนปิดเลยเนาะ
มั่นใจเลยนี่ นี่ นี่
โอ้
เอาไก่ก็เต็มเลยครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนั้น
บ่ เนาะ หมากม่วงอันนั้นกินสุกตัวนั้นค่ะ หมากม่วงอันนั้นซื้อมาแต่เขาขายถุงหนึ่ง 5,000 แล้วเอามากะ
นี่
เบียร์มัน
ธรรมชาติ เย็นๆ
คุณนายกับอีแม่กับมึงไปเอาแหละ มาเฮือนก่อนเด้อ อย่าแวะเฮือนเมียมึงก่อนได้
<laughs>
เออ อย่าจะว่า
ก็บ่เป็นหยัง เคยข่อยมานำ
เออ จ้างเช้าลูกไผ่ก็มาก่อนเลย เอาเด้อ สิปิดนะ
ใช้สิปิดบ่ อ่ะเด้อ ไปเบิ่ง เฮาไปเบิ่งครับ ปิดมะม่วง นี่ นี่ มา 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 มาจุดเก่า นี่ ปิดเลย อู้ สะออนคักอีหลีเนาะ อ่ะ โชว์ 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 โชว์
พอเอาซอสสี่หน่วย
ป๊า เอาหลายกระโดด ยังงามอยู่ได้ ยังบ่อยากมาเบิ่งหมากมี่นี่ เบิ่งดูเจ้าต้นน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าหมากดกๆ นี่ หน่วยบักใหญ่ นี่ นี่ หน่วยประมาณ 10 โลผู้ประจักษ์ สะออนเบิ่งกันต้นเด้อ ต้นปลูกประมาณ 3 ปีนี่แหละ ได้ขนาดนี้
นี่คือมันสุกไง ต้องบ่มให้มัน เมื่อให้มันอิ่มก่อน
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
นี่
ช่องพวกเฮา ป้า อันนี้นี่ อันนี้นี่หน่วยสุกแล้วนี่ฮะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหน่อยเด้อ กดติดตามนำ เฮาสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไอ้มะม่วงแอปเปิ้ล อันนี้เพิ่น